สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ในสวนนี่นะคะ อันนี้คือ นี่นะคะทุกคน ต้นผงชูรสนะคะ หรือเรียกว่าคะน้า คะน้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะลืมชื่อนะทุกคน <laughs> ใครจำชื่อได้บอกหน่อยนะคะ เนี่ย ปลูกไว้เล็กๆกลับมาเขาต้นโตมากเราจะเก็บไปทำอาหารกันนะคะวันนี้เนี่ยทุกคน เขาแบบอวบมากยอดอวบๆเลยนะเราจะหักยอดยอดนะคะทุกคน ทุกคน เห็นไหม ต้นอวบมากยอดเนี่ยค่ะเด็ดยอดๆเลยนะทุกคน โอเคนะคะเราจะเก็บไปสักหนึ่งกำมือนะคะ เยอะมาก ต้นนี้เราเก็บไปแล้วนิดนึงนะทุกคนนี้มาเก็บให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะคะ เขามีประโยชน์มากเลยนะคะทุกคนนี่ต้นนี้นะ ต้นผงชูรส แต่ว่าชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ คะน้าอะไรทักอย่างนะคะลืมชื่อเพื่อนๆรู้ก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะแล้วก็ อันนี้มีกะเพราเราก็จะเก็บกะเพราไปด้วยนิดนึงทุกคนนี่กะเพราของเรา นะคะมีอยู่หนึ่งต้นนะคะเราจะเก็บไปทำอาหาร วันหยุดกันนะคะวันนี้เราซื้อ เราซื้อไข่มานะทุกคน เป็นไข่อ่อนนะจากแมคโครนะคะเนี่ยทุกคนเราจะไปทำเมนูแซ่บกันนะคะ โอเค ทุกคนไปเดี๋ยวไปทำด้วยกันนะคะ วันอาทิตย์ ต้องหาเมนูแซ่บทานนะคะทุกคนเนาะ แซ่บแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ ตื่นเช้ามาอากาศก็อย่างที่เห็นนะคะ ไม่มีแดดนะคะทุกคนวันนี้ ไปเข้าครัวกันนะคะ ผักที่เราเก็บมานะคะทุกคนผักจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็นี่กะเพรา นะคะมี ใบหอมนิดนึงนี่มะเขือทุกคนนี่คือ ของจากธรรมชาติในสวนเราที่เรา ปลูกทิ้งไว้นะคะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะทำเมนูอะไรนะคะไข่นะทุกคนไข่อ่อน ซื้อมาจากแมคโครนะคะเราก็ ล้างแล้วก็ลวกไว้จนสุกดีแล้วนะเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hallo my YouTube friends Guten Morgen Hallo Sonntag Hallo my liebe Freunde นะคะทุกคนสวัสดีนะคะ Hoi zusammen สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทาง ยุโรปนะคะแล้วก็ทั่วทุก ทวีปในโลกนี้นะคะทุกคนวันนี้ก็มาทักทายกันตอนเช้าวันอาทิตย์เช่นเคยนะคะ เช้าวันนี้อากาศก็ อบอ้าวนะคะไม่มีแสงแดดนะคะอาจจะมีฝนอีกนะคะวันนี้วันนี้ไปทำอะไรคะทุกคนเข้าสวนไปเก็บ นี่ค่ะทุกคน เรียกว่ายอด ต้นผงชูรสนะคะ ภาษาคนบ้านเราจะเรียกต้นผงชูรสเนาะหรือว่าชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือคะน้าเม็กซิโกนะคะ ทุกคนเพิ่งวันนี้เพิ่งค้นคว้ามานะเพราะว่านานแล้วจำชื่อเขาไม่ได้นะคะ เพราะอยู่ต่างประเทศนะไม่มีเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ อีกชื่อหนึ่งก็คือเรียกว่า ผักชายานั่นเองนะคะ ทุกคน มาดูว่าประโยชน์ <coughs> ขออภัยนะคะ ประโยชน์ของเขานะ ทุกคนมีอะไรบ้างคือประโยชน์คร่าวๆที่ค้นคว้าในพี่กูนี่นะคะ Google นะทุกคน ผักชายานะคะ เขียนว่าชออาชายอายานะคะ ประโยชน์ก็คือช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะทุกคน แล้วก็ช่วยให้ระบบการย่อยอาหารดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วยังลดคอเลสเตอรอลช่วยลดน้ำหนักได้ดี ช่วยเพิ่มธาตุเหล็กในเลือดด้วยนะคะ แล้วก็ยัง เพิ่มพูนความจำและช่วยให้อาการเบาหวานดีขึ้น เนี่ยทุกคนเชื่อไหมผักใกล้ตัวที่เรา ไม่คิดว่าจะมีประโยชน์นะคะ แต่ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ทุกคนแต่การทานก็คือทานให้พอเหมาะนะคะ แล้วก็การรับประทาน ก็คือเราต้องลอกออกนะคะ ทุกคนลอกเปลือกเขาออกนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ลอกเปลือกออกเอาแต่เนื้อด้านในนะคะ ทุกคนและที่สำคัญต้องทำให้สุกนะคะ ห้ามทานดิบนะคะ ทุกคนเนี่ยเราจะต้องลอกออกนะคะ ลอกออกเหมือนต้นคะน้านะคะ ทุกคนข้างในเขาจะ เนี่ยค่ะ เหมือนต้นคะน้าเลยนะ เนี่ยเราจะทำเมนูผัดใส่ไข่ก็ได้นะ ทุกคนหรือว่าเราจะลวกแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ทำได้หลากหลายเมนูแต่ว่าต้องให้สุกนะทุกคน เคยทานนานแล้วนะ ตอนที่ปลูกไว้ใหม่ๆนะคะเขาจะขึ้นเต็มเลยครับ ติดง่ายด้วยนะทุกคนขยายพันธุ์ก็ง่ายนะ นี่เห็นไหมคะ ต้นเขาจะอ่อนๆเหมือนคะน้าเลยนะ อันไหนใบแก่เราก็เอาออกนะคะ เราจะเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ ทุกคนเราจะ ผัดใส่ไข่หรือลวกก็อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนก็มาทักทายเดี๋ยวจะไปทำเมนูด้วยกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาทักทายกันนิดนึง ก็เก็บผักจากในสวนนะคะกะเพรา แล้วก็มะเขือที่ซื้อมาเนี่ยมีลูกสองลูกนะคะ เราจะมาทำ เมนูผัดไข่ ใบชายาหรือใบคะน้าเม็กซิโกนี่นะคะ แล้วก็จะทำ ผัดกะเพรา ไข่อ่อนนะทุกคนที่เราซื้อมาจากแมคโครซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ ต้องทำเนาะวันนี้เนาะก็จะใส่กะเพราใส่มะเขือใส่ต้นหอมนิดหน่อย มีรสชาติเผ็ดนิดนึงออกหวานนิดนึงประมาณนี้นะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยว มาทานด้วยกันนะคะ เป็นอาจจะเป็นมื้อกลางวันนะคะ ทุกคนตอนนี้เช้าๆก็ มาทักทายก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามมาส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ มาทานอาหารแซ่บในวันหยุดด้วยกันนะคะ ทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen. Tschüss.